สวัสดีครับผมมันนี่กะมาพบพอกันด้วยกันนะครับ กับช่องเพทาย Channel นะครับผม พี่น้องเป็นไดพี่น้องผมพ้อของดีแล้ววันนี้ พอดีพาอายเพิ่นมาเมืองสาลีนะครับ มาเมืองสาลี เลยมาพ้อ รถไถตู้กระจกพี่น้องตู้แอร์ตู้แอร์ VIP นะครับ โอ้รถคันนี้สภาพนี่งามๆเลยนะครับผม นี่นะครับ โอ้มักจะยางหนามนี่แล้วครับพี่น้อง ยางหนามมันเป็นมันเป็นยางแบบเขาเอื้อนว่ายังยางนอกวะครับ มันเป็นหนาแบน หนานแบบมันสิบคมพี่น้องมัน ตัวนี้เนี่ยตะกุยดี นะครับโอ้ ยางหนากว้างก็ยางหลังอีกพี่น้อง หนายางมันไหม นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นขอบ ยี่สิบสี่นะครับผมสี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์ ทับเจ็ดสิบ อาร์ ยี่สิบสี่นะครับโอ้ งามเลยครับพี่น้องยางไหม เอาไปใส่หกสี่ศูนย์เสียลั่นเป็นไดนอนนี่เนาะ โอ้นี่ครับก่อนอื่นผมกะ สิขอบอกรุ่นมันก่อนนะครับนี่เป็น ฟอร์ด เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์นะครับ แถวบ้านผมไม่ค่อยมีนะครับผมรุ่นนี้ นี่ครับขั้นที่สองนะครับที่ผมทายนี่ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์เนี่ยนะครับ แต่ว่าขั้นนี้สภาพไม่ไหม้เลยนะครับนี่ เพิ่นเอามาลากสลีนะครับพอดีเสียลั่นเพิ่น มาเมืองสลีอยู่เงื่อนเงื่อนเขาเจ้าเนี่ยครับเพื่อนเจ้าของรถไถเนี่ยเพิ่นลงขายนะครับพี่น้อง ลงขายสาลี นี่ครับเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ นี่ครับโอ้ตัวลากไหม ตัวลากก็ได้พี่น้อง คือดีแท้ เป็นแต่แข็งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ พิตติ้งข้างหลังกับมีพวกสายไฮดรอลิกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระบอกสองยกสองกระบอกเลยนะครับนี่ นี่ครับ โอ้ สภาพยัง ยิบอยู่นะครับเนี่ย เป็นไงครับพี่น้อง มาเมืองซีรีได้ถ่ายได้มารีวิวรถไถให้พี่น้องได้ชมกันพร้อมครับ <laughs> นี่ครับตู้แอร์ ตู้แอร์รุ่น น่าจะเป็นรุ่นหัวแหลม โอ้มักยางหนามันไหมครับพี่น้อง ไงครับ นี่ครับมึงยางหนากับยางหลังรถไถรถ ตัวนี้กว้างกว่าครับ นี่ครับยางรุ่นนี้เขาเยาหาใส่ดีนะครับนี่ แต่ว่าแถวเฮา ถ้าเป็นของ ของคนไทยบ่มันมันสิบ่เป็นแบบนี้นะครับของคนไทยมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าผลิตอยู่ไทยนะครับอันนี้น่าจะผลิตอยู่นอกนะผมว่า นี่ครับ ยี่ห้อกับบ่คุ้นเลย นี่แหละครับรุ่นรุ่นนี้เขาหาหาไปใส่รถไถมันมันงามดีครับผม นี่นะครับ เจ็ดแปด หนึ่งศูนย์รุ่นนี้ไม่มีเทอร์โบนะพี่น้อง น่าจะเป็นรุ่นไม่มีเทอร์โบนะครับถ้าถ้าถ้าเป็นรุ่นมีเทอร์โบน่าจะเป็นไอ รุ่นไหนเนาะน่าจะเป็นเออแปด แปดสองหนึ่งศูนย์นะครับผม นี่ครับโอ้มันมุมมันแคบพี่น้องทายมึงบ่ได้ เดี๋ยวครับขั้นหนึ่งเพิ่นกับมีคุณครับเผาเดียว เดี๋ยวพาไปชม เผาเดียว นะครับคันนี้น่าจะเป็น หกหกหนึ่งศูนย์นะครับผม หกหกหนึ่งศูนย์ นี่ครับเพิ่นเอาไว้ทลากสลี โอ้นี่ครับตูลากเพิ่น นี่ครับเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้อง ลากสาลีแกะไว้นะครับใส่ไปโรงงานน้ำตาลนะครับผม มื่อนี้ผมก็ได้ถือโอกาสได้มา เมืองสาลีน้ำเพิ่นนะครับ ว่าเสียรันอยากได้สาลีว่าซั่น ก็เลยมา ก็เลยพามาเพิ่นมาเมืองนั่นแหละก็เลยเห็นรถไถก็เลย <laughs> ขอรีวิวเพิ่นจักน้อยครับพี่น้อง โอ้ข้างยางข้างหลังก็เป็น เป็นสามสิบแปดเลยนะครับนี่ ยางหลังเป็น อาร์ สามแปด นี่ครับ สิบหกจุดเก้า อาร์ สามแปด นะครับผม ตัวนี้จะเป็นขอบยี่สิบสี่เอา คือใส่ใส่ขอบหน่อยใช่ ปกติมันต้องใส่ยี่สิบแปดนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมกับบุรูเด้ เนี่ย ปกติใส่ยางหลังสามแปดยางหน้าต้องยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับ แต่กับบ่แน่ใจนะครับเพิ่นน่าจะคิดว่า ล้อหน้ามันไปไวก็ล้อหลังนะครับเพิ่นก็เลยใส่ยี่สิบสี่นะครับเพื่อจะให้มันซาลงนะพี่น้องเนาะ ถ้าใส่ยี่สิบแปดเนี่ยล้อหน้ามันสิมันสิหมุนเร็วกว่า หมุนเร็วกว่าล้อหลังนะพี่น้อง เพิ่นคิดว่ามันสิเปลียงยางมั้ง <laughs> ผมเดานะ โอ้สภาพตู้สภาพอันนี้ยังมีไม้อยู่นะครับผมนี่ครับ คือว่าล่ะครับรถใช้งาน แต่ว่ามึงสภาพถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับเพิ่นเอาไว้ทัดลากเอาไว้ครับพี่น้อง คันนี้ สวยเลยนะครับนี่ แบบสวยๆเลย แต่ว่าอย่างหนายี่สิบสี่มันก็คือยังไงเถอะ หรือขอบมันสูงครับพี่น้อง หรือมันเป็นน้ำส้งยางเนาะ นี่ครับถ้าใส่ผมว่าถ้าใส่ยี่สิบแปดนี่มันสีงามเลยนะครับยี่สิบแปดกับสิบประมาณ เพียงหน้าอก นี่นะครับ ทองเจริญทรัพย์ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้ ถ้าคนบ่บ่เล่นรถไถฟอร์ดสิบ่ฮู้เลยนะครับว่ามีรุ่นนี้นะครับผม ปกติคนจะเห็นแต่ว่า หกหกหนึ่งศูนย์ หกพันหก หกหกสี่ศูนย์ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นี่เนาะแม่ แล้วก็แปดสองหนึ่งศูนย์นี่เนาะครับ อันนี้ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์มาแต่ไสพี่น้องนี่ <laughs> บางคนเนี่ยบ่หันบ่บ่แม่นข้อรถ ไถฟอร์ดอีดีสิบ่ฮู้นะครับเพราะว่ารถไถฟอร์ดมันมีหลายครับ หลายรุ่นอีหลีหลายเบอร์ นี่ครับผม โอ้งาม ทรงตู้มันก็ได้นะพี่น้อง นี่ครับตากไม่ไหม้ครับหนารถ รถน่าจะซื้อเก้านอกมานะครับเนี่ย น่าจะซื้อเก้านอกอะเนี่ย สินสมบูรณ์แท็กเตอร์นี่ครับผมสินสมบูรณ์แท็กเตอร์ นี่แล้วพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเข้าไปเมืองก็ได้นะครับเนี่ยครับสินสมบูรณ์แท็กเตอร์นะครับเบอร์โทรก็มี ฟ้าบ เป็นไดพี่น้องโฆษณาให้เขาพร้อม นี่ก็เป็นรถชีพครับผมเนี่ย โอ้รถเป็นหลายคันอยู่นะครับ นี่ครับรถชีพอาจจะเป็นของหาพันนะครับเนี่ย นี่ครับอาจจะเป็น รุ่นเดียวกันครับ คันอยู่บ้านของโกแขกนะครับแต่ว่าแต่ว่าปีที่ใดครับโบลูต้องมึงครับ ที่ใดอ๋อที่หนึ่ง <laughs> ที่หนึ่งคือกันเลยนะครับก็รถรถโกแขก รุ่นเดียวกันพร้อมครับผม รุ่นเดียวกันที่หนึ่งคือกันนะครับ แต่รถโกแขกมีดีที่เทอร์โบนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผมโอ้รถเพิ่นหลายตอนนี้ ครับ คลิปนี้ผมกะมารีวิวรถไถ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ ให้พี่น้องชมกันครับโอ้รถคันนี้สภาพใหม่ๆอยู่นะครับผม ตู้ แอล วี ไอ พี นะครับแต่ว่าภายในก็ บ่ขอเข้าไปเมืองนะครับเพราะว่าเจ้าของเพิ่นอยู่อีกหม่องนึงนะครับเพราะว่าเฮาก็ มาเป็นแขกเพิ่นนะครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ตั้งใจมาถ่ายนะครับ แต่ว่าก็ขอขอเพิ่นถ่ายนะเพิ่นก็เลยอนุญาตให้ถ่ายนะครับผม สติกเกอร์คืองามเลย นะครับ โอ้รถคันนี้งามเลยพี่น้องเนาะ พูดถึงก็เป็นรถที่ รุ่นนี้ก็เป็นรถที่นาเลนอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม เรื่องแรงม้าผมคิดว่าน่าจะเป็นร้อยนะ น่าจะร้อยแรงม้านะครับผม เพราะว่ามันไม่มีเทอร์โบพี่น้อง แต่ว่ารถรุ่นนี้ไม่มีเทอร์โบเนี่ย แต่ผมเดาผมว่าน่าจะเป็นรถ ร้อยแรงม้านะครับ ถ้าผู้ใดหูจักจังใดก็ เม่นบอกผมเลยนะครับ ว่ารถรุ่นนี้เดิมๆมันจักแจักแรงมานะพี่น้อง ผมก็อยากรู้คือกันนะครับ ผมก็เดาๆผมว่าร้อยแรงม้านะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเจ็ดแปดสี่ศูนย์โมมิเทอร์โบมันร้อยหานะครับ รุ่นนั้นรุ่นนั้นร้อยห้าแรงม้านะครับ เป็นเจ็ดแปดสี่ศูนย์อันนี้เป็นเป็นเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์นะครับ มันน่าจะแรงม้าต่างกันอยู่ประมาณห้าแรงม้าหรือเปล่า นะครับ <laughs> ประมาณนี้ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ พามาชมเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์นะครับ รถไถเพิ่นไว้ลากสลีนะครับผมสไลลากสลีอ้อย กะสลีก็อยู่มุมพูนแหละครับ ที่ผมถ่ายคลิปแรกอะ แต่ว่ารถตู้คันนี้ยังงามใหม่ๆอยู่นะครับผม โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะไปท้ายขั้นใดไปท้ายอยู่ใส่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเลยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ